สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตให้ดูโอกินาวานะครับหลังจากที่ คลิปก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้ แนะนำให้กับทุกท่านนะครับได้รับชมนะอันนี้เป็นโอกินาวาที่อายุหลังจากแยกหน่อมานะครับได้ประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับก็แตกใบที่สามที่สี่มาแล้วนะครับแล้วก็คลิปที่แล้วนะครับที่อัปเดตให้ดูนะครับตัวใบหลอดยังไม่มา แต่สำหรับวันนี้ครับใบหลอดออกมาแล้วก็เริ่มที่จะ คลี่แหละนะครับ อาทิตย์หน้าน่าจะขึ้นมาเป็นก้านสวยแต่สันนิษฐานว่า <laughs> น่าจะเขียวนะครับ น่าจะเขียวหรือด่างน้อยแบบใบก่อนหน้านี้นะครับคือสำหรับถ้าเป็นใบด่างน้อยนะครับก็ก็ดีสำหรับการเจริญเติบโตถ้าจะตั้งแม่นะครับเราไม่ควรเลือกต้นที่ลายด่างเยอะนะครับเพราะถ้าลายด่างเยอะเนี่ย มันจะไม่มี ครัวสำหรับผลิตอาหารมากนักนะครับก็จำเป็นที่จะ ต้องเอาใบด่างที่มากสักหน่อยแต่ถ้าสำหรับการดูเพื่อสวยงามนะครับใบด่างขาวเยอะอาจจะดูดีนะแต่ถ้าเราเลี้ยงเพื่อที่จะเอาไว้ขยายพันธุ์นะครับเพื่อหรือทำให้ต้นโตเร็วก็จำเป็นที่จะต้องเลือกด่าง น้อยๆสักหน่อยหนึ่งนะครับก็ เดี๋ยว เราจะ อัปเดตให้ดูต่อไปในคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กด แจ้งเตือนไว้นะเพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนี่ครับ ตัวก้านครับก็จะเป็นด่างแบบนี้เลย โอเคนะครับ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ ลาไปด้วย ภาพนี้เลยครับสวัสดีครับ